หากแต่มันคือหินธรรมดาธรรมดาที่ถูกปลุกปั้นสรรแต่งจากคำคนที่หากินกับความเชื่อให้มันมีค่าและปลุกให้คนเนี่ยมาฆ่ากันเอง สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับมีชื่อว่า The Stone พระแท้คนเก๊นะครับผมเป็นหนังที่ เป็นปากต่อปากแล้วก็มาแรงในปีนี้มากๆเลยนะครับนี่ขนาดเพิ่งจะแค่เดือนเมษายนนี้เองนะแต่คนก็เหมือนแชร์กันไปชื่นชมกันเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ ไปฟังรีวิวกันเลยแล้วกันครับ คือผมบอกเลยนะครับว่าตอนที่ดูตัวอย่างตอนแรกเนี่ยผมว่าส่งมาดีมากเลยนะแต่พอไปดูจริงๆนะครับโอ้โห เดือดกว่าตัวอย่างเยอะมากๆเลยครับ คือมันเป็นหนังไทยที่มันจัดๆเลยนะชอบความพยายามที่เขาใส่ execute ลงไปในทุกซีนให้ซีนที่อาจดูจืด ดูกวนตีนดูมันขึ้นเยอะเลยนะครับขอยกตัวอย่างบางซีนแล้วกันนะอย่างเช่นซีน เสี่ยเซ้งพาราไดซ์เนี่ยมารอรับพระจากเอก ซึ่ง ถ้าเขาจะเล่าง่ายๆก็แค่เอกลงมาเอาใส่มือเซ้งเซ้งโกรธเพราะเป็นพระปลอมก็จบนะแต่นี่เขาเลือกที่จะให้เหมือนต้นซีนเนี้ยเป็นลูกน้องนะครับไปเตะตู้ขายน้ำแล้วตู้น้ำมันไม่ออกแล้วก็เล่าว่าไอ้ความโกรธของเฮียเซ้งพาราไดซ์เนี่ยมันโมโหจนแม่งเตะจนไอ้ตู้กดน้ำเนี่ยพังลงมา มันเป็นเหมือนแบบวิธีการเล่าแบบ show don't tell โดยที่แบบไม่ต้องมาเป็นพูดว่าเฮ้ยกูโกรธมึงมากเลยนะเว้ยทำไมมึงทำมากูอย่างงี้วะแต่เรื่องที่ใช้การเล่าเรื่องด้วยภาพด้วยการเตะเครื่องกดน้ำจนพังนะหรือว่าการบรรยายความจนของเอกนะครับที่ไม่ต้องให้เอกมาแบบร้องไห้ว่าทำไม วันนี้ได้กินอะไรแบบไม่อร่อยอีกแล้วเหรอทำไมผมไม่ได้เรียนหนังสืออะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องแบบ ให้เป็นบทไดอะล็อกที่พูดแบบนั้นนะแต่เป็นเลือกใช้วิธีการเล่าว่าพอเซียนหมวยเนี่ยพาเอกไปกินบาร์บีคอน เอกแม่งก็แบบโอ้โหนี่แม่งไม่เคยกินมาก่อนนี่เป็นการกินครั้งแรกเลยนะแล้วตอนที่ไอเอกมันเลือกเมนูบาร์บีคอนเนี่ยคือมันก็ดูแบบราคาโอ้โหราคาแม่งแพงมากคือมันก็ไม่กล้าสั่งแล้วพอได้กินครั้งแรกก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหไม่เคยได้แดกของอร่อยขนาดนี้มาก่อนและทั้งเรื่องนะครับหนังมันก็โยนอุปสรรคมาให้พระเอกแบบไม่หยุดหย่อนเลยยิ่งเจอก็ยิ่งหนักและเมื่อเราเนี่ยใช้เวลากับหนังไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะพบว่าเราเนี่ยไม่อาจไว้ใจตัวละครตัวไหนได้อีกเลยนะทั้งรอยยิ้มคำหวานความหวังดีแม่งเก๋มาก ความน่ากลัวของมนุษย์เนี่ยถูกถ่ายทอดผ่านตัวละครออกมาทุกรูปแบบเลยนะครับ The Stone ไม่ได้เชิดชูความศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จไม่ได้พูดในมุมของจิตวิญญาณความเหนือธรรมชาติ หรือสิ่งที่มองไม่เห็น หากแต่มันคือหินธรรมดาธรรมดาที่ถูกปลุกปั้นสรรแต่งจากคำคนที่หากินกับความเชื่อให้มันมีค่าและปลุกให้คนเนี่ยมาฆ่ากันเอง ผมก็อยากจะแนะนำว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีของดีจริงๆนะครับก็แนะนำให้ไปตำในโรงนะฮะดีจริงๆครับ และหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะมีวิเคราะห์เพิ่มเติมเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีสปอยเนื้อหาบางส่วนนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูเนี่ยก็ขอให้ปิดคลิปนี้แล้วก็ไปดูก่อนนะฮะแต่ถ้าใครดูมาแล้วเนี่ยแล้วก็อยากจะมาฟังวิเคราะห์เพิ่มเติมนิดหน่อยเนี่ยก็มาลองฟังกันนะครับ ที่ผมชอบเป็นพิเศษเนี่ยอาจเพราะหนังเนี่ยให้อารมณ์ feel แบบ RS Film นะครับเป็นหนังยุคสมัยที่ค่าย RS ทำหนังอ่ะถ้านึกไม่ออกนะก็เป็นช่วงแบบโลกทั้งใบให้นายคนเดียว ช่วงมือปืนลบพระจันทร์อ่ะแต่ The Stone เนี่ยมีการเล่าที่ทันสมัยตอบโจทย์วัยรุ่นแบบไม่ปล่อยให้ซีนมันเล่าเชื่องช้ามีหลายสถานการณ์เลยนะครับที่ผมคิดว่าถ้าเป็นหนังยุคก่อนเนี่ย ก็อาจจะเลือกใช้การที่พ่อเอกตายหรือว่าการที่เซียนหมวยหักหลังเนี่ยอาจจะไว้เป็นช่วงไคลแม็กซ์เลย แต่หนังเรื่องนี้เนี่ยเลือกปล่อยซีนเหล่านี้เนี่ยที่เป็นซีน แบบชวนช็อกเนี่ยตั้งแต่กลางๆเรื่องเลยนะครับเราให้การตามล่าสมเด็จเนี่ยเป็นเจตจำนงของเอกล้วนๆหนังเนี่ยไม่ได้เล่าชีวิตเอกนะครับว่าลำบากขนาดไหนแต่ดูจากบ้านเนี่ยก็พอจะเดาฐานะได้นะซึ่งการที่เอกได้แดกบาร์บีคอนแล้วรู้สึกประทับใจมากถึงขนาดไป จับแขนไอ้วิกเตอร์แล้วบอกโอ้ไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนกับคนที่เพิ่งหักนิ้วตัวเองไปเนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งเลยนะที่ทำให้เอกเนี่ยอยากจะถีบฐานะตัวเองโดยใช้สมเด็จนี่แหละครับซึ่งจริงๆในตอนท้ายเรื่องเนี่ยจะบอกว่าเอกเนี่ยเป็นคนเลวได้ไหมผมว่าก็พูดยากนะครับเพราะว่าไอ้ flashback วิกเตอร์เนี่ยมันเล่าขึ้นมาเพื่อให้คนดูรู้คนดูเข้าใจแต่ไม่ได้หมายความว่าตัวละครในหนังหรือว่าเอกเนี่ยจะรู้ไปด้วยนะ เพราะเวลาในห้องนั้นเนี่ยมันยังอยู่ที่เดิมวิกเตอร์ยังพูดคำเดิมอยู่เลยว่าพระพ่อกูมามือยังค้างท่าเดิมเอาปืนจ่อหัวเอกอยู่เลยมันเลยไม่ใช่การเล่าจากปากวิกเตอร์ให้เอกฟังแน่นอนครับหรือว่าถ้ามันเป็นการเล่าจากปากวิกเตอร์ให้เอกฟังจริงๆเอกมันจะเชื่อคนที่ยิงคนอื่นมาขนาดนี้หรอมันก็ไม่น่าเชื่อปะและอีกอย่างที่ผมชอบนะครับก็คือการที่หนังเนี่ยให้วิกเตอร์มาร่วมขบวนการกับเอกตั้งแต่แรกคล้ายๆกับที่พี่เต๋าเนี่ยเจอพี่เอ็มตั้งแต่ช่วงแรกๆของหนังในโลกทั้งใบให้นายคนเดียว ซึ่งมันเป็นตัวละครที่ร้ายกับคนอื่นนะแต่ดีกับตัวเอกโอเคมันคงไม่ได้ดีขนาดที่ว่าจะแบบโอ้ เอกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็ได้พระคืนแล้วแต่คือมันเป็นตัวละครที่แบบดูจะไม่ทำร้ายพระเอกอีกแล้วนับจากนี้ ถึงจะเคยทำร้ายตอนแรกก็ตามอ่ะแต่สุดท้ายนะครับวิกเตอร์เนี่ยก็เลวกับทุกคนซึ่งผมคิดว่าการที่ให้ตัวร้ายเนี่ยมาอยู่กับกลุ่มตัวเอกตั้งแต่ช่วงแรกๆของเรื่องเนี่ยมันก็เป็นวิธีการเล่าที่สนุกเหมือนกันนะและถ้าพูดถึงเรื่องแรงผลักดันของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยผมว่าตอนท้ายเนี่ยหนังก็เลือกที่จะเฉลยโดยให้เห็น goal ของแต่ละคนนะว่าทุกคนอยากได้อะไรออกมาเป็นภาพแบบชัดแจ้งเลยนะทุกคนอยากจะโด่งอยากจะดังอยากจะรวยอยากจะเป็นเซียนพระที่ยิ่งใหญ่ซึ่งผมก็แอบคิดว่าซีนนี้เนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องเล่าเลยก็ยังได้นะเพราะหนังมันบิ้วว่าการมีสมเด็จเนี่ยมันนำพามาซึ่งเกียรติยศและฐานะทั้งเรื่องอยู่แล้วต่อให้ไม่ใช่เซียนเนี่ยเป็นคนธรรมดาทั่วๆไปแล้วรู้ว่าแบบ จะได้เงินมาเป็นแบบ50 ล้าน100 ล้านน่ะ คือทุกคนมันอยากได้อยู่แล้วนะครับผมแต่การที่เขาจะใส่โก เข้ามาให้ทุกคนเนี่ยผมก็คิดว่ามันอาจจะไปตอกย้ำในเรื่องของความโลภของคนน่ะที่ คือมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับความโลภของมนุษย์เนี่ยมันมีอยู่ในทุกระดับชั้นนะครับสุดท้ายนี้นะครับกระแสหนังดีขนาดนี้แถมตอนจบก็เปิดทางเอาไว้ด้วยผมว่าการจะมีภาค2ต่อเนี่ยก็ไม่น่ายากเลยนะครับก็คงต้องรอลุ้นนะครับว่าหนังเนี่ย จะไปรับอยู่ที่กี่ล้านนะครับในขณะที่ผมอัดคลิปนี้อยู่เนี่ยตอนเนี้ยหนังก็ปาเข้าไป50ล้านแล้วนะครับผมก็ ผมมาช่วยเชียร์หนังไทยแล้วกันนะฮะก็ไปดูกันนะครับผม แล้วเพื่อนๆที่ดูหนังเรื่อง The Stone พระแท้คนเก๊มาแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ